สวัสดีครับเขาผมวิทย์เส Channel ครูอุ้ยคุณผู้ชมผมเจอแอดครับซิน XAO นี่ครับผมเจอแอด สวัสดีแอดสวัสดีครับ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  คือแอดคือใครครับ ก็คือคนที่สร้างเซิร์ฟนี้ขึ้นมา งอ สวัสดีครับแอดเขาเป็นช่องของตัวเองครับ ก็ซิน XAO นะครับช่องของเขาสวัสดีครับแอดเป็นพี่ของผมเองไม่ใช่พี่ของผมนะเป็นพี่โตกว่าผม สวัสดีครับสวัสดีครับ โอเคเราไปเล่น แอดมันยืนเฉยครับ ไปเล่น SkyWars Game เลยว่ะ SkyWars Game แอดตัวจริงนะครับไม่ใช่แอดตัวปลอม อ๋อ อันนี้เปลี่ยนไมค์ใหม่นะครับ เป็นไมค์ของหูฟังนะครับ ตอนแรกเป็นไมค์ธรรมดา เดี๋ยวนาย เหมียว ดูเฉยเหมียวเคยใหญ่ <laughs> ใครรู้อ่านเลย เหมียวตืดตืดนะครับเหมียวตืดใหญ่นะครับ เหมียวเคยใหญ่นั่นเองนะครับ เอ้ยรอเหมียวเคยใหญ่ โอเคนะก็ถ้า เริ่มแล้ว 9 8 7 6เอา skin นี้เหมือนเดิมนะไม่ใช่ skin ของ SRK เอ้ยไม่ใช่ skin ของ KRK Channel นะครับ ไม่ใช่ skin พี่แชมป์ skin ใครก็ไม่รู้ โอเค14 13 12 11 10โอเค เราจะมา ขอสองดึงหนึ่งครับ สวยสวัสด เดี๋ยวเราเก็บสแมป เอาไอ้รองเท้าเพื่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราเก็บรองเท้าให้เพื่อนก่อน เพื่อนนายเอาปลาให้ มีดาบด้วยเราไม่ต้องการ อันนี้มันก็เอาไปแล้วโอ้โห เอ้ยทำไมมาแล้วทำไมมาแล้วโอ้ย บ้าเอ้ย เดี๋ยวเราเล่นเอาใหม่เดี๋ยวผมตัดตอนนี้ก่อนนะครับโอเค10แล้ว10วิแล้วจังหวะนี้9 8แล้ว เราอยู่กับ skin อเล็กนะครับซูเปอร์ อะไร เอ้ยขออภัยแป๊บนึงนะครับผมขออภัยเผื่อผมไปกด นี่ก็ขออภัยนะครับ จึ๊บจึ๊บ เอานี้ดีกว่าอันไหนดีครับ อันนี้ดีโอเค ไม้มาด้วยอันนี้ด้วยครับ โอเค แชป เดี๋ยวนาย เดี๋ยวว่ามันตายเร็วมากเลยอะ คือแบบ ยังไม่ทันทำอะไรอะตายแล้วเหรอ โอ้ยกากจังเลยนาย อุ้ยเราก็จะตายตามมันนี่แหละ มันมีฮานุ เกี่ยวนะเกี่ยวนะเกี่ยวอู้อู้อุ้ย จุบจุบโอเคโอเค เกี่ยวจุบจุบจุบโอ้ย ตายแน่เลยคุณผู้ชมตายแน่ ว่าตายครับนั่นไงโอ้โหกาก โคตรกาก เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอเคนะผมมาเซลเกมแล้วก็ เพราะสกายวอลมันกากว่ะ โอ้ดีเจน นะครับอันนี้พรีเมียม กดลงไป เฮ้ยเราต้องรีบเลือก ชึบชึบ อะไรวะไม่คิดหรือเปล่า ทำยังไงวะ กดปุ๊บ โอเค แล้วก็กดตรงนี้เอ้ยไม่ใช่กดตรงนี้ เร็วๆกดดีครับโอเค แล้วกดตรง อีกเย็น ด้านบ่าอ๋อ โอเค ลุยกันต่อเลยจังหวะนี้ 5 4 3 2 1 เราต้องรีบไปตีครับได้ของเราได้ของนะครับ ได้เกาะแล้วด้วย ใส่กางเกงกันนะครับ โอ้โหลูกแก้วเอนเดอร์ อันนี้ก็ดีนะครับดีทั้งสองอันแหละ ระวังกดระวังโดน เพื่อไปกดใช้นะโอ้โหอันนี้ดีกว่า ทำไมมันก็ไม่ทำไมไม่เอาครับอันนี้ จะดีกว่า ให้ โอเค ไปโอ้โหหนีแล้วหนีแล้วหนีแล้ว เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยโอ้ยผมตายแน่โอ้ยมันลุมอ่ะ โอเคอีกตาหนึ่งก็ได้ เอาท้ายแล้วครับ ตาสุดท้ายแล้วก็ได้นะครับคุณผู้ชม ก็มันนานๆไปเดี๋ยวผมตัดท่านี้ไปเลยกันนะครับ15 วิแล้ว โอเคนะครับ ตอนนี้กำลังดูปริศนาเฮ้ย อ๋อนึกว่าคนนะครับ แล้วคนข้างๆเราก็ไม่มี skin พี่แชมป์ PK แต่ไม่ใช่ตัวจริงนะครับ ไปไปไป ผมก็เห็นพี่เต้เล่นเซิร์ฟนี้นะครับ เต้เซนไฟเออร์นะครับ เล่นเซิร์ฟนี้แหละ SekSin โอ้ย ตัวรอบช่อยหน่อยกล่องน่าจะโดนไปหมดแล้ว โอเค เรา ตามนั้นไปดีกว่า เรากากไหม เออคนนั้นไปคนนั้นไป ไปไปสตีฟสตีฟ อ๋อมันอยู่น่าจะรู้จักกันนะพวกนั้น นี่ผมตามไปเลย สตีฟสตีฟ ไอ้นี่เหมือนกัน เออสี่แล้วสามสอง ตายแน่แก ตายตายตายเรียบร้อยจังหวะนี้เอา เกียนโคตร น้ำลอยลอยล้นออกมา เดี๋ยว อันหนึ่งครับ เจอคนหนึ่งแล้ว แต่เราไม่เห็นอยู่ตรงไหนเห็นแต่ชื่อ หลังระวังหลังด้วย ต้องการลูกธนูครับ กางเกงก็ยังดี อยากฮิวมาด้วย โอเคโอเคโอเคอุ้ย ตายเหอะ เรียบร้อย กินนะ กินนะก่อนแป๊บ แป๊บ ใช่ไหมอุ้ย ไม่มันตีเราก่อน เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ย โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวอัปเดตด้วย โอเคสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ